ระยะห้าสิบเมตรนะครับตอนนี้เราจะเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะครับ เป้าแรกเป้าที่หนึ่งเป้าซ้ายบนนะครับเป้าซ้ายบนมุมซ้ายด้านบนนะครับ บรรจุกระสุนห้านัดครับผม พร้อมแล้วเริ่มเลยครับเริ่มเลยครับพร้อมแล้วเริ่มได้เลย
ให้หนุ่มใส่สีแว่นเลยนะ ไม่ยาว
<laughs> ยังไงก็อย่ายิงเป้าคนอื่นนะครับ เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับ
ซ้ายหมด แอลยิงระวัง
โอเค
นี่ เดี๋ยว
แก็บปืนครับถอดแม็กหนึ่งครั้งครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะลงไปตรวจเป้ากันนะครับ เริ่มเลยครับผม
เอามาตรวจดูเป้ากันนะครับ
เริ่มเริ่มจาก
ผมในระยะห้าสิบเมตรนะครับ
เริ่มจากตำนานก่อนได้แรกตรงนี้ครับนุ๊กนุ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูสี่ห้าสอง
เอาทางไหนทางไหน
มาดูตำนานก่อนครับมาดูตำนานก่อน
ตำนานครับ
โอ้โห
Okay.
เอายิงเป้าไหน
ตำนานเดี๋ยวช่วยผมนับหน่อยนะครับ สิบ
ห้าไปสาม ห้า
หนึ่งอันห้าห้าเข่าสามอันนะครับห้าเข่าสามอันเนาะ
ครับ
ห้าเข่าสามอัน อันนี้ อันนี้ให้เจ็ดเนาะ เจ็ดหนึ่งอันเป็นสิบเจ็ดบวก อันนี้ให้เท่าไหร่ครับนี่
แปดใช่ไหมตอนนั้นแปด
แปด
ห้าสามสิบห้าเจ็ด
ถูกไหม
เอาไงอันนี้ให้แปดใช่ไหม
แปดแล้ว
แปด
แปดเนี่ยเก้าสิบเนี่ย
เก้า
โอเคอ่ะให้แปดก็เป็น
เก้าสิบยังไง
สิบห้าบวกสิบห้า เป็นสามสิบนะครับเนาะ
ได้
ครับครับ
อันนี้สามสิบนะครับ อันนี้สิบเก้าสิบเก้าเป็นสิบยี่สิบเจ็ดเนาะยี่สิบเจ็ดบวกสิบสาม ยี่สิบเจ็ดบวกสิบสามเป็นสี่สิบเนาะ
สี่สิบ
โอเค โอ้
โอ้เป้าแรกมาสูงนี่
สวยครับสวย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 
กดดันมากเลยเป้าที่สอง
ดีเจหนุ่มครับผม
เป้าสะอาด ยิงผิดเป้า
ยืด
ไม่ไม่ไม่เป็นไรถือว่า
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกัน
ไม่ก็ได้ยินว่า
โอเค
ได้ยินผิดได้ยินผิดฟังผิดฟังผิดเรื่องนี้
ได้ฉีด โอเคครับ อ่ะ อันนี้ให้ อันนี้ให้ยังไงครับ
หก
หกหกอันนี้หกอันนี้แหละครับ
อ่า
เจ็ด
อันนี้เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดหมด
ครับผมเจ็ดหมดแล้วเนาะเนี่ย
เจ็ดหมดเลย
เอาเจ็ดหมดเลย
อ่า เท่าไหร่
ห้าสามสิบ
เจ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด
อันนี้
ยี่สิบแปดบวกหก
มันมีสี่เม็ดเจ็ดได้สี่เม็ดเนาะยี่สิบแปดบวกหกก็เป็นสามสิบ สามสิบสี่เนาะใช่ไหมครับ
แม่นแม่น
อ่าสามสิบสี่ พี่ปุ๊ได้เท่าไหร่นั่นน่ะ
สามสิบ
สามสิบโอ้สามสิบสี่อันนี้เป้าเยลครับผมเยลดีเซล
พี่ปุ๊ว่าต่อให้ก่อน เดี๋ยวเก็บทีหลัง เดี๋ยวเก็บทีหลัง
มีแปดสองอันแปดสองอันนะครับสิบหกเนาะอันนี้ให้เท่าไหร่
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ให้เจ็ดเนาะ
เสียเยอะนะครับ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ดสองสิบสี่สิบหกสิบสี่อันนี้ให้หกเนาะ
สิบสี่
หน้าตาอยู่ไหนไม่รู้ไม่เห็น
หก
อ่า
ปิดหน้าหมดเลย
สิบสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบสามสิบสามสิบหก
อ้าวอื ม
สามสิบหกนะครับดีเจเยลโอ้ไม่ใช่เยล
อันนี้ตั้งกล้องแน่เลยใช่ไหม
อ้าวอ
โอ้โห
ืมโอ้
โอ้
โอ้
อันนี้ของใครครับนี่ของใคร
ไลฟ์ใช่เล่นนะเนี่ย
ไป
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่ครับเนี่ยเชื่อผมนับแบบ
ใส่หัวแปดแปดหมดเลยอ่ะ
แปดเนาะอ่ะ อ่ะแปดหมดเลย
อ่ะ
แปดห้าสี่สิบ
อ่ะ
สี่สิบ
โอเค
โอ้
ยาวไป
เอาต่อให้เขาไปก่อน
เห็นแน่
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับพร้อมกันแล้วนะครับผม รอบที่สองครับเซตที่สองเป้าที่สองนะครับผม
หัวมือวะ
ครับขวามือมุมบนสุดนะครับบรรจุกระสุนห้านัดนะครับรอบนี้เราจะยิงห้านัดเซตนี้เราจะยิงห้านัดนะครับผม พร้อมแล้วพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับผม
เก้าเป็นสามสิบเจ็ด
โอเค
ลบคะแนนเลย
ลงคะแนนเลยครับ
รวมเลย บวกสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด อ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบสาม
สรุปคะแนนนะครับ
หนึ่งเจ็ดสามนะครับ
เอาของเสียปุ๊นะฮะ
อืม
โอ้โห
เป็นร้อยเจ็ดสิบสามคะแนนนะครับตั้ง
หนึ่งเจ็ด สามโอเค
อ่า
ได้อยู่ แล้วแล้ว
ป๋าตั้มครับ
อ่ารอบนี้นับง่ายครับนับง่ายนับง่ายรอบนี้
โอ้
เห็นเห็นคะแนนเห็นคะแนนคะแนนนำนี่
หายไปเลย
เหยาะไอออมมือใช่ไหม
อันนี้ให้หก หกอ่ะเนาะมันจะได้ balance กันใช่ไหมหกหกเจ็ดอันนี้สิบเนาะ
อ่ายี่สิบ
ฟอร์มวันร้อยเนาะยี่สิบอ่ะ
สิบกับเก้าเปล่า
สิบกับเก้ากลางมีนัดเดียว
อ้าวมีข้อส่งเสียงมาครับได้ครับผมไม่เป็นไรครับผมอ่ะรวมแต้มไอ้รวมเจ็ด
อ่า อ๋อ อ่า
สิบสองสิบเก้า สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบแปดบวกสิบเนาะ
อ่า สามสิบแปด เจ็ดสิบห้า
เท่าไหร่อ่ะดูของพี่ปุ๊อ่ะ
ร้อยเจ็ดสาม
โอ้ย
อ๋อ
นำสองแต้ม
โอเคสองแต้มครับ
อ่าร้อย เจ็ดสิบห้านะครับของป๋าตั้มครับ
อืม
หนุ่มนมเย็นมาช่วยกันหน่อยครับ
เก้าไปเลย
เก้า
เอ้ยแปด
แปดแปด
แปดไปสาม
แปดสาม
อ่ะแปดสาม
หกหนึ่ง
หกหนึ่งห้าหนึ่งอ่ะ
ห้าหนึ่ง
แปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกหกเป็นสามสิบสามสิบห้า
สามสิบสามสิบห้า
แปดห้าเป็นสิบสาม
ไม่เจ็ดหรือเปล่า อ๋อต้องแล้วแปด
โอเคเนาะ
แปดอยู่สีดำอยู่
โอเคเนาะ
อ่า
ทุกคนโอเคเนาะ
อ่า
อยู่สีดำอยู่
อ่าโอเค
แปดห้าสิบสามหนึ่งแปดหนึ่งร้อยแปดสิบสามโอ้โหย
เฮ้ย ทำไมมาเจอกัน
อื ม
โอ้ยนำ
โอ้โห
โอ้
นำเลยอ่ะ
ย
โอ้เป็นไงล่ะครับผมวันนี้อ่า
ธรรมดา โอ้หืมนี่ไง แรกๆเขาอ่อยเฉยบอกแล้ว
เขาอ่อยครับเขาอ่อยเขาอ่อยดูดูคนอื่นก่อน อ่ะนับยากว่ะยิงแบบนี้นับยากครับ แปด แปดเก้า สิบ นะ
อ่า
แปดสามเก้าหนึ่งสิบหนึ่งนะ
อ่า
โอเคโอเค
โอเคไหม
โอ้
โอเคเนาะตามนี้เนาะ
โอเค
หนีกันหมดแล้ว
อ่ะ
อืมกลุ่ม
นะ
แปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบ
กระสุนนะ
อ่า
สี่บวกเก้าเป็น
โอ้ แน่นอนมากเลย
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดบวก
บวกสิบเป็นสี่สิบเจ็ด
อ่าสี่สิบเจ็ดโอเค
กลุ่มกระสุนโหดจริงฮะ
โหดมากเลยคุณกระสุน
จังเยียวอะ
สี่ เก้าหนึ่งโอ้
โอ้โหร้อยเก้าสิบสี่คะแนนนะ
มา มานำเลยครับ อ่าดูอันนี้หน่อยเป็นไงของเราว้าย
แพ้จังเยียวหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เอา
อ่าดูครับเราลองดูครับผม เจ็ดเจ็ดเนาะ
อ่า
เจ็ดสามเนาะ
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แปดสองเนาะใช่ไหม
อ่าใช่ครับเจ็ด
อ่า
อ่าโอเค
สามแปดสองครับ
เจ็ดสามแปดสอง
รวมครับรวม
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดบวกสิบหก ยี่สิบเอ็ดบวกสิบหกเป็นเจ็ดเป็นสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด ของเยอะเท่าไหร่
ร้อยเก้าสี่
ถูกไหม
แพ้แล้วครับแพ้จังเยียวแล้ว
โอ้
โอ้ย
เย้ ได้ผู้ชนะแล้วครับผม
ตามนั้นอ่ะหนึ่งสอง
ครับ
อ่ะชมหน้าผู้ชนะครับ
สาม
ชมหน้าผู้ชนะนะครับช่างเยวดีเซลได้อันดับหนึ่งไปอันดับสองคือใครครับ อันดับสองครับผมอันดับสาม
อ่านี่อันดับสองครับ
ดีเจหนุ่ม
อันดับสามดีเจหนุ่มนะครับผมอันดับ
อันดับสามของ
ห้ายังพอดีเลย
สี่ป๋าตั้มนะครับผม
ยังมาพอดีเลย
โอเคครับ ห้าพี่ปุ๊โอเค
อันดับสี่เป็นของป๋าตั้ม
ต้องไปเก็บ
โอเคครับ
ต้องไปเก็บเก็บเป้าอ่ะเก็บ
นะฮะ
เป้าใครไม่ได้ยิง
โอเคนะครับเราขอจบการนำเสนอผลงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับผม ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อให้เป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ